เปิดสูตรปรุงอร่อยวันนี้ตีเต็มจานร,ร้านเนี่ยไม่ได้แข่งกับสะดวกซื้อนะแต่เปิด24ชั่วโมงจะลาดข้าวหรือเป็นกับจัดได้ทุกเมนูช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรถหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตีเต็มจานครับร้านนี้แต่ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมวยกุ๊กไก่ฮะ,ะสวัสดีครับกุญสุรานตีนี่ชื่อใครครับชื่อแฟนค่ะเป็นชื่อของแฟนคุณกุ๊กไก่นะ,ะร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วเปิดเข้าปีที่2แล้วค่ะเป็นร้านอาหารสไตล์ก็เป็นอาหารตามสั่งอาหารตามสั่ง ที่นี่เขามีวิธีการทานด้วยถ้าเป็นราดข้าวราดข้าวก็จะเริ่ม4ี่เก้าบาทค่ะถ้าเป็นกับข้าว,าวก็เริ่มที่6กเก้าค่ะและเห็นบ่ามีวัตถุดิบให้เลือกด้วยใช่ค่ะมีไก่มูเนื้อทะเลมีหมดเลยค่ะที่นี่มีกับข้าวทั้งหมดกี่อย่างครับสองร้อยกว่าเมนูค่ะ200กวออ่าเมนูค่ะเม,น,ะมนูอะไรที่คนสั่งเยอะๆอร่อยมากตอนนี้จะเป็นแกงส้มใต้ปลากระพงค่ะแกงส้มใต้อ่ามีอะตร เรียกเมนูอะไรครับในร้านก็ขึ้นช่ายปลากระพงดีไหมคะดีะเลยนะครับเป็นปลากระพงผัดขึ้นช่ายเนาะได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทากันเลยครับได้ค่ะขั้นตอนแรกให้นําปลากระพงไปทอดให้เหลืองค่ะแล้วก็นํามาผัดกับต้นหอมขึ้นช่ายพริกชี้ฟ้าใส่พริกไทยเล็กน้อยปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและขาดไม่ได้เลยผงปรุงรสรสหนึ่งรสไก่เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดด<ๆ>เพียงเท่านี้ก็อร่อยพร้อมทานแล้วค่ะ แวะมานะครับคุณผู้ชมราคาดีเมนูเยอะคุณภาพล้นจานแวะมาได้ที่ตีเต็มจานนะครับร้านอยู่ตรงไหนครับค่ะปากซอยประดิษฐ์มโนธรรมสองค่ะเปิดกี่โมงครับเปิด24ชั่วโมงเลยค่ะทุก <24 S 2> วันเลย24ชั่วโมงทุกวันเลยนะฮะแวะมาได้เลยวันนี้เราก็มีปริมาณผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเมยมาร์เก็ตฟู๊ดแลนด์สั่งได้ทางช็อปปี้ลาซาด้าและตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดเลยนะครับมอบให้หนึ่งชุดนะครับสนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง